มาจะได้ใส่มึงเอาอีหยังมาอีก
สวัสดีครับ มาเอา มัน แหลกที่เราแก่ละ
อีหยังล่ะ
ผักเกษตรกับผักชูรสครับผมผักชูรส
ให้หน้าให้ตาไปเนาะมึงเนาะ
อยู่เพื่อนแล้วบ่เป็นหยังดอกบ่ได้ไปไส
เอา เอาผักเกษตรว่างๆทับตัวนี้ไว้ก่อนก็ได้ เออ นี่ว่างๆทับตัวนั้นไว้เดี๋ยวจะมีโยนให้หมู ตัวนี้ยังนี่
ชูรส
สุดต้องว่างไว้ทาง ของปุ๋ยไป ไปจะต้ม ข้างล่างมันเป็นอีหยังบัด
หญ้าเกี่ยวละ
หญ้า เกี่ยวหญ้ามาได้ใส่
อยู่เพื่อนเหรอ
เอ้ยบักนี่ เอามานี่คืออยากกินเหล้าเป็นบ่นี่คือเอามาเรียก
แม่น
อันใดนี่
แต่ส่งนั่นตัว
ปีกอย่างเดียวแก่อย่างเดียว
อย่างเดียว บ่ค่อยไปใส่ดอกครับอยู่แต่เฮือนแหละ มันมีอยากมีอยากเฮ็ด นอน ขา
เอ้ย
บ่ให้มันกินเลยบ่
ที่จะเอาให้มันก็ได้มึงเอาหญ้าน่ะลงก่อนเอาตัวนี้วางไว้นี่ก่อน ให้มัน เออ หญ้ากับผักกระเฉดอะไรลง
ดอก
หอไปลงเลย หญ้ามึงเกี่ยวไว้มือใดมันก็ไปเหนียวเหี่ยว
เขาเกี่ยวหมู่บ้านก็มื้อนี้แหละ
โอ้ยหญ้ามือวาน
หาหมู่บ้านก็ของมื้อนี้แล้วคนกัน
ไปเกี่ยวไว้ข้างขึ้นยาวมาแม่มัน แห้งแล้วมันไผสิกิน แต่อยู่นี่กูก็เกี่ยวหญ้าจนมากว้างไว้เต็มอยู่นี่มึงไม่เห็นตีนี่ โยนลงไปโหลดวานวานไปเองท่านแหละเออ เดี๋ยวมันยางมาเองมาดอก
ผักกระสีตัวมันกินดี
ไปหมดนี่หญ้าเนี่ยไปลงให้หมดก่อน แต่หญ้าเก่ากูก็เต็มขอกอยู่ สร้างมันมันเห็ดปุ๋ย กลายเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยยังไป มาเอาไปให้มันหมดห่วยผักกระเฉดแล้วไปนะผักกระเฉดไปหักหักโยนลง
ชีส
ไปโหลด ผักกระถินบ้านเฮานี่แหละ
ชีส พกคือเขาเจ้าเนาะ
แยกออกให้มันนะแม่อย่าไปโยนลงหมองเดียวแยกแยก หลายๆหมองมันหยาดกันก็ยังให้แยกโอ้ยบักนี่
เดี๋ยว
มึงจักคำมาแยกบ่
นี่นี่
โอ้ยแม่นมึงเว้าแยกไม่ถึงแยกออกเป็นกิ่งเป็นกิ่งโยนไปหลายๆหมอง โอ้ยกูสิอธิบายภาษาลาวเป็นภาษาลาวเลยจะได้ว่ามันคือจะอธิบายยากเด้อ
ดีเลย
เอาลงให้หมดนั่น
ผักเกษตร เอาตัวไหนลงอีก
หญ้าในรถมึงหมดละติ
นั่นแหละ
กระเทือนเอามามึงก็เอาลงให้หมดไปหยังสิจงเอาไปเฮือนนำสติ อืมบักนี่เนาะแต่แม่นกูอธิบายภาษา ส่งภาษามันแนวใดมันจะที่เข้าใจ
เจ็บ
มันกิน
กินหยัง
มันหลายแล้วลงไปหลายมันก็ยำมึงเนี่ยนี่เต็ม ถ้าแม่นมึงบ่มากูบ่เลยต้นกูบ่เอาสำเร็จภาษาหญ้าซื่อๆ แต่นี่กูเกี่ยว จาก เฮือนกูมาใส่ไว้เบิ่งนี่ เต็มคอกหมูเอหลี
เจ็บ
ให้มันยำเลียนไป
สุดแล้วลงบ่
บ่ต้องเอาลงเนาะเอาลงหลายมันยำซื่อๆเอาไว้หั่นก่อนกูจะเอาลงเองดอก
ยังปกติบ่ต้องปก
นี่ถุงปุ๋ยดีเด้อถุงปุ๋ยแถวๆนี้ไปปกไว้ก็ดีกัน ถุงปุ๋ยก็ขาดดอกบ่เป็นหยังดอก เออ
แล้วลง ปกหมดแล้วปกหมดแล้ว
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันฝนก็ลงอีกกัน ของทำไว้เออ นั่นแหละ
อยู่แล้ว เอาจริงๆแล้วครับแม่ <laughs> เฮียแตกเฮียแตกแล้วก็ช่วยแก้ มาเป็กคือเก่า ประธานไปใช้ครับที่นี่อาการอาการบ่ค่อยสมบูรณ์คือเก่าป้าก็บ่ได้ไปหาสิไปหาเห็ดกับเพิ่นได้ไปอยู่ ไปหาเห็ดอยู่ เอา ซ้ำนี้แล้วกันนะครับเนาะ เดี๋ยวให้ผมร่างกายแข็งแรงก่อนเดี๋ยวผมสิไปธุระสิพาเขาป่าเขาดงอยู่ เอาคลิปนี้ผมขอสวัสดีครับขอบคุณครับ